ไดี hey, ไปดีไปดีทนะักทายตอนเด็กๆเนาะตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนนะ้อกันเลิกงานแล้วเกียบร้ายเรียบร้อยเลยอยู่เพียงเดียวนะ้นองๆเขาเคลียร์ห้องเรียบร้อยแล้วเขาก็ขึ้นไปจึงลเลเยวจะพูดอย่างนี้ก็ เดี๋ยวเก็บน้นเดี๋ยวเก็บนี่เดี๋ยวก็เก็บลอย<ะ>เสียงรถมาหอน,นี่จะมันหนักบิดเนาะบิดแทบบิดหว่า้อนฝนมีตกเมื่อคืนนี้ตกแบบสนันนันไลค์กันเลยทีเดียวต้องมาทำงาน,นท่วมงานเจดี ตกและตก้างตกหลายแล้วเมื่อวานนี่ต้องใช้อันอันสุดท้าย,ยอันสุดท้ายของปีนี้ที่สิตกเนาะกระเบื้องอีเล่เนี่ยฉันเจ็บแล้วปินไฟแล้วไม่รับ เดี๋ยวเข้าไปเบลไปก่อนฟูฟูประการนี้เนะาะเตอนเล้าไก่ยังจะนไม่เบลจนเลยเดาประักษ อันนี้แหละตารางเมตรตารางตเลิกงานแล้วกินข้าวอันหนักแล้วก็นอนเดินมาแล้วก็เล่นงานแล้วก็กินข้าวอันหนักแล้วก็นอนเฮ้ยแล้วก็เล่น,าลนงานโอ้โทรศัพท์แพงหมื่นรทสับแพงโทรศัพท์หมน ปปอ่ะก็เปลี่ยนสีมังวานนี้ยวจะได้เป็นสีไหมตาตาคือแดงเนาะ เดี๋ยวเรียบร้อยก็ไม่ไปเดี๋ยวจะน,นั่งจะมาจม